สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องการหารายได้เสริมนะครับ หาเงินออนไลน์นะครับ โดยการให้ ai นะครับ เจนรูปภาพ ทำรูปภาพให้เรา แล้วเราก็เอารูปภาพไปขายที่เว็บ Stock Photo นะครับ เช่น adobestock นะครับ เขาให้เราขายรูปภาพที่สร้างด้วย ai ได้นะครับ วันนี้ก็เอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มีหนังสือคู่มือนะครับ ก็คือเล่มนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำนะ ผมแนะนำให้อ่านเล่มนี้ก่อนนะครับ มันรวมทุกอย่างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับ ว่ามันต้องเริ่มต้นยังไง แล้วก็ไปจบที่ตรงไหนนะครับ ไป ไปดูข้อมูลกัน
I was busy thinking.
เพื่อนๆดูรูปที่ผมเจนขึ้นมาสิครับ ผมใส่พร้อมให้ ai เจนคำสั่งนะครับ แต่ว่าต้องขอออกตัวก่อนนะ ผมเพิ่งจะเข้าวงการได้ <laughs> ไม่กี่วันนะครับ ก็ยังงงๆอยู่ ก็เลยเอาหนังสือเล่มนี้มาอ่าน แล้วปรากฏว่า เออ พอมันอ่านแล้วมันโอเคนะครับ มันครอบคลุม มันได้ความรู้จริงๆเลยนะครับ ai จะมีปัญหาเรื่องนิ้วมือนะครับ บางทีนิ้วมือไม่ค่อยเนียนนะครับ อย่างแก้วเนี่ยก็ไม่เนียนแล้วเห็นไหมครับ บางทีอาจจะต้องใช้พร้อมใช้คำสั่งที่ละเอียดนิดหนึ่งนะครับ เล่มนี้บอกนะ เล่มนี้บอกนะครับว่าวิธีการใช้พร้อมแบบไหน ได้ผลลัพธ์แบบไหน หนังสือบอกนะครับ เพื่อนๆ นี่ลองดู เห็นไหม มือบางทีมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่ารูปอื่นๆเนี่ยเขาเก่งมากนะครับ เขาเก่งมาก อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ ง่ายที่สุดเลยเพื่อนๆ ก็ซื้อเล่มนี้ก่อนนะครับ หนังสือสร้างสรรค์งานนะครับ ai art นะครับ เล่มนี้เพื่อนๆเห็นไหม เออ เล่มเนี้ยเขาค่อนข้างครอบคลุมนะครับ มีตั้งแต่เนื้อหาเริ่มต้นยันแบบเอาไปขายงานที่ไหนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดจากเว็บเซราสุดีกว่า เพราะว่าถ้าเปิดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะอาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเปิดที่เขาไอ้นี่มาแล้วกันนะ ลองดูก่อนนะ และนี่ก็เป็นเว็บจัดจำหน่ายของทางบริษัทผมเลยครับ ของเว็บเซราสุครับ เขาถ่ายไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เนื้อหาเห็นไหมครับ เนื้อหาแล้วก็ข้างในครับสารบัญก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่เนาะ อ่า เริ่มต้นเจนภาพนะครับ ทำงานกับ setting เห็นไหมครับ เริ่มตั้งแต่ setting แล้วก็รู้จัก prompt นะครับ prompt ก็คือเหมือนกับคำสั่งอะ เวลาเราพิมพ์สั่งเจ้า ai นะครับ ให้เขาทำรูปภาพ อย่างตรงเนี้ยก็จะมีความแตกต่างของ prompt แบบปกติที่เราใส่คำสั่งแบบ the dog ง่ายๆแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เอ ไอ เขาจะประมวลผลว่า the dog ใช่ไหม แล้วเขาก็จะคิดของเขาเองอะครับว่าหมาในความเข้าใจของ เอ ไอ เป็นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเราใส่คำสั่งเพิ่มนะครับ ให้มันแบบกระโดดมันวิ่งอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันก็จะดูมีชีวิตชีวาเห็นไหมครับ อ่า prompt ก็สำคัญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวอนิเมะนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับ ยืนแบบตรงๆนะครับ กับ prompt อีกแบบหนึ่งที่ยาวกว่า แต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่แปลกและก็สวยกว่าเห็นไหมครับ อ่า มันอยู่ที่การใส่คำสั่ง prompt นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ การใช้คำสั่งนี่สำคัญนะครับเพื่อนๆ สำคัญมากๆนะครับ ก็จะมีไอเดีย prompt เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่ง prompt ว่า อ่า นักเขียนนะครับ นักเขียนพี่ชายผมเองเนี่ย นักเขียนเขาก็จะใช้คำสั่งประมาณไหนนะครับ ก็สามารถเอาก๊อปตรงเนี้ยเอาไป gen ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ เขาไม่หวงนะครับ เขาให้มาแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหม prompt เกี่ยวกับวิวทิวทัศน์เมืองที่เป็น เอ่อ แฟนซี แฟนตาซี อะไรแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห prompt สวยมากนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เจ๋งเลยนะครับ บอกละเอียดยิบเลยนะครับ ถ้าจะให้สรุปใจความให้ฟังอีกทีนึงก็ซื้อเล่มนี้ก่อนนะครับ ไปดูกรรมวิธีว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าจะให้เล่าให้ฟังแบบคร่าวๆเนาะ ก็ไปครับสมัคร เอ ไอ นะครับ ที่นิยมที่สุดก็จะเป็น midjourney ครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกแพ็กเกจนะครับ ว่าจะเอากี่เหรียญนะครับ สามสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญ หรือว่ากี่เหรียญก็แล้วแต่ว่าเราไหวขนาดไหนนะครับ แต่ถ้า สามสิบ เหรียญเนี่ย รูปภาพนะครับ มันจะไม่ถูกซ่อนนะครับ คนอื่นก็จะเห็น prompt เราก็สามารถก๊อป prompt เราเอาไปทำงานตัวเองได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีลบนะครับ สามารถลบคำสั่งพวกรูปภาพที่มันถูกเจนแล้วได้นะครับ ในนี้ก็จะมีบอกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านได้สำหรับคนงบน้อยนะครับ แต่ถ้างบเยอะก็แนะนำเอาตัว หกสิบ เหรียญขึ้นไปที่มันสามารถซ่อนพร้อมไม่ให้ใครเห็นได้นะครับ วิธีสมัคร Discord นะครับ ทำงานผ่าน Discord แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สามารถเจนผ่านเว็บ midjourney ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเซียนแล้ว เล่มนี้สอนแบบเซียนแล้ว สมมติเซียนแล้วก็เอารูปภาพนะครับ ไปใส่ keyword save รูปภาพใส่ keyword เอาไปโพสต์นะครับในเว็บ adobestock นะครับ แล้วก็รอครับ รอให้คนมาซื้อนะครับ หลังจากนั้นก็รับตังค์นะครับ แล้วก็นอกจาก adobestock เนาะก็จะมีขายงานกับเว็บอื่นๆด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีพวกทำหนังสือที่เป็น เค ดี พี เล่มนี้ก็บอกบทท้ายๆนะครับ เกี่ยวกับการนำไปใช้นะครับ บอกเลยว่าเล่มนี้ครบมาก พี่ชายผมเขียนครบมากๆเลยเล่มนี้อยากจะป้ายยานะครับ ราคามันก็แค่ สามร้อย กว่าบาทเองนะครับ ซื้อช่วงโปรเนี่ยก็ลดไปอีกนะครับ ซื้อไปเถอะนะครับ ถ้าอยากจะหาข้อมูลเนี่ยเล่มนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วย ซี เอ็ด นะครับ อ่ะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมฝากโฆษณาหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนผมนะครับ ผมก็มีลิงก์ Affiliate โปรแกรมที่คอมเมนต์หรือว่าลิงก์ด้านล่างนะครับ ลิงก์ด้านล่างอ่ะเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ผมก็จะแปะพวก Affiliate โปรแกรมนะครับ ถ้า Affiliate ที่เหมาะกับคลิปนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าคอมพิวเตอร์ ไอ ที นะครับ หมวดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็จะมีซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ ของ Advice นะครับ Banana ก็มีนะครับ แล้วก็เว็บ Mercura นะครับ Shopee Lazada Power Buy ที จี Phone นะครับ Studio เซเว่น Lenovo เอ ไอ เอส Shop แล้วก็อื่นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์นะครับ ลิงก์ Affiliate ของผมไปซื้อสินค้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ผมเหมือนกันนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ แปะไว้ให้ครับที่คอมเมนต์นะครับ ไปจัดกันได้เลยเล่มนี้นะครับ โอเค สวัสดี บ๊ายบายเพื่อนๆ